อินทรีย์ห้า พละห้า กำลังใจที่สนับสนุนให้ชีวิตเดินต่อไปได้ เวลาพูดถึงคำว่า อินทรีย์ห้ากับพละห้า หลายคนก็งงว่ามันคืออะไร ใช้ทำอะไร จำเป็นไหมสำหรับการปฏิบัติธรรม คนทั่วไปใช้หลักธรรมนี้ได้หรือเปล่า หรือเป็นเรื่องของพระเท่านั้น แต่พระท่านมักพูดเสมอว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้า นี่มันไม่ใช่ของพระเพียงอย่างเดียวหรอก มันของคน ของสัตว์ ของโลก ใครมีใจใฝ่รู้ ก็เรียนรู้ได้ทั้งนั้น อินทรีย์ห้าและพละห้าจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันคือกำลังแรงขับเคลื่อน พลังภายในที่ทำให้เราเดินถูก เดินตรง มีดุลยภาพ ไม่ล้มซ้าย ไม่ล้มขวา ถ้าใจไม่มีหลักธรรมเหล่านี้ก็เหมือนคนเดินทางไกล แต่ไม่มีแรง แม้นมีรองเท้า มีถนน แต่เดินไม่ออก เพราะขาไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีพลัง ไม่มีกำลังแรงขับเคลื่อน ธรรมทั้งสิบอย่างนี้ไม่ได้มีไว้ให้ท่องจำ แต่มีไว้ให้เอามาดูใจ ดูว่าตอนนี้ใจเราอ่อนแอหรือแข็งแรง ขาดหรือเกินอย่างไร ตั้งอยู่หรือเสื่อมลงอย่างไร อินทรีย์ห้าคืออะไร อินทรีย์คือร่างกาย รูปธรรม ก้อนอะไรสักอย่าง สติปัญญา นามธรรม หลักการ ทฤษฎี วิธีการ อินทรีย์ห้าคือ หลักการพัฒนาตนเองในการปฏิบัติธรรม เพื่อการดับกิเลส อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ หรือพลังที่ควบคุมจิต มีห้าอย่างคือ
สัทธินาสี
ความเชื่อมั่นที่ตั้งอยู่บนเหตุผล ความเชื่อศรัทธาในวิธีดับกิเลสของพระพุทธเจ้า เหมือนเชื่อว่าเครื่องกรองน้ำนี้จะทำให้น้ำสะอาด จึงเชื่อมั่นว่าน้ำที่กรองแล้วจะสะอาด ดื่มได้อย่างมั่นใจ
วิริยนาสี
ความเพียรพยายามที่ต่อเนื่องที่จะดับกิเลสทั้งปวง เหมือนพยายามทำให้น้ำใสสะอาด ทุกวิถีทาง เพื่อให้สามารถดื่มน้ำนั้นได้ แม้ว่าจะมีเครื่องกรองน้ำอยู่ตรงหน้าก็ตาม ก็ต้องรู้จักเปลี่ยนไส้กรอง เมื่อเห็นว่าหมดอายุแล้ว หรือคุณภาพน้ำที่ตรวจสอบแล้วไม่ผ่านเกณฑ์
สตินาสี
การระลึกรู้ตัว มีสติตั้งมั่น เหมือนควบคุมคุณภาพน้ำ ด้วยการตรวจสอบความสะอาดของน้ำ ตรวจสอบความเป็นกรด ความเป็นด่างของน้ำ
สมาธินาสี
ใจตั้งมั่นที่จะดับกิเลส ไม่ไหลไปตามอารมณ์และความรู้สึก เหมือนมีความตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะทำให้คุณภาพน้ำสามารถกลับมาดื่มได้ปกติ
ปัญญานาสี
ความรู้เพิ่มขึ้นที่ได้เรียนรู้ วิธีการดับกิเลสของตนเองจากประสบการณ์ของตนเองโดยตรง เหมือนมีความรู้แล้วที่จะทำให้สะอาดดังเดิมได้อย่างไร พระท่านบอกว่า อินทรีย์ห้ามันก็เหมือนเครื่องมือห้าอย่างที่มีอยู่ในใจ มีหน้าที่ควบคุมให้เราดำเนินชีวิตอย่างสมดุล ไม่หลงเชื่อแบบงมงายในข่าวสาร ในเอกสารหลักฐานที่ทำให้ตนเกิดกิเลส ไม่เกียจคร้านที่จะดับกิเลส ไม่ฟุ้งซ่านหมุนวนโหนกระแสไปตามกิเลส ไม่หลงติดในอารมณ์และความรู้สึกของตน ของผู้คน ของโลก และไม่โง่ไปตามกิเลส ที่พยายามปั่นให้ตนต้องพลาดท่าเสียทีไปกับกิเลสเหล่านั้น พละห้าคืออะไร พละก็คือพลังกำลังที่มีอยู่ในเครื่องจักรกล เชื้อเพลิง ความเคลื่อนที่ไปมาของอิเล็กตรอน และพลังภายในสิ่งมีชีวิต พละห้าคือกำลังแรงขับเคลื่อน ห้า ประการ ในทางพระพุทธศาสนาที่ช่วยสร้างความแข็งแรงทางใจ และนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายในชีวิต ที่จะดับกิเลสทั้งปวง พละหมายถึงกำลังภายใน พลังภายใน คืออินทรีย์ทั้ง ห้า ที่เจริญขึ้นจนมั่นคงไม่หวั่นไหว ถ้าศรัทธาอินทรีย์มากขึ้น จนมั่นคงก็จะเป็นศรัทธาพละ ถ้าวิริยะอินทรีย์มั่นคง ก็เป็นวิริยะพละ และเช่นเดียวกันกับสติสมาธิปัญญาในการดับกิเลส อินทรีย์คือเมล็ด พละคือพลังภายในที่ทำให้ต้นไม้เติบโตจนแข็งแรง ทำไมต้องเรียนรู้อินทรีย์ห้าพละห้า เพราะท่านมักสอนว่า ใจคนเรามันไม่อยู่กับร่องกับรอยหรอก เดี๋ยวก็ไปทางซ้าย เดี๋ยวก็เอียงไปขวา ถ้าไม่มีอินทรีย์พละค่อยประคอง ก็จะเตลิดไปเรื่อย อินทรีย์พละทั้งสิบประการนี้ทำหน้าที่เหมือนโครงกระดูกของจิตทำให้ใจตั้งอยู่ได้ ไม่หลงง่าย ถ้าศรัทธาที่จะดับกิเลส น้อยเกินไปก็ท้อถอย ถ้าศรัทธามากเกินไปก็หลงงมงาย ถ้าวิริยะดับกิเลสมีน้อย ก็ขี้เกียจ ถ้ามากเกินไปก็หักโหม จนฟุ้งซ่าน ถ้ามีสมาธิน้อยที่จะดับกิเลส ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ถ้ามากเกินไป ใจก็เฉื่อย ไม่เกิดปัญญาในการดับกิเลส สติขาด ใจก็หลงไปกับกิเลสโดยไม่รู้ตัว ปัญญาขาด ไม่รู้ว่านั่นคือกิเลส หลงคิดว่าความเห็นของตนเองถูกต้องเสมอ ทั้งหมดนี้ต้องปรับให้สมดุล เหมือนการปรุงน้ำแกง อะไรเกินไปก็ไม่อร่อย อะไรขาดไปก็ไม่พอดี อุปมาจากพระท่าน อินทรีย์ห้าคือควายห้าตัวที่ต้องคุมให้ดี พระท่านชอบพูดว่า ใจมันเหมือนควาย จะให้มันเดินตรงก็ต้องมีเชือก มีไม้ มีคนบังคับบังเหียน คอยดูอยู่ อินทรีย์ห้าคือเครื่องมือคุมควาย คุมใจเราไปเดินตามธรรม ศรัทธาเป็นเชือก ผูกใจไว้ไม่ให้ไปผิดทาง วิริยะเป็นคนบังคับบังเหียน คอยเร่ง คอยตี คอยกระตุ้น สติเป็นตา คอยมองให้รู้ว่าเดินไปทางไหน สมาธิเป็นกำลังขา ทำให้เดินได้อย่างมั่นคง ปัญญาเป็นความรู้นำทางว่า จะเดินไปทางไหนจึงจะถึงบ้าน มีครบทั้งห้านี่แหละ เดินไกลแค่ไหนก็ไม่หลงทาง อินทรีย์ห้าทำงานเป็นคู่ พระท่านเตือนอยู่บ่อยๆว่า อินทรีย์ต้องถ่วงดุลกัน ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปก็พาเสียได้ ศรัทธาคู่กับปัญญา ถ้ามีศรัทธามากแต่ปัญญาน้อยในการดับกิเลส ก็หลง ถ้ามีปัญญามากในการดับกิเลส แต่ศรัทธาน้อยก็เย่อหยิ่ง ศรัทธาเหมือนคนเอาไฟฉายเดินเข้าป่า ปัญญาดับกิเลสมากน้อยเป็นเหมือนแผนที่ มีเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ไม่พอ ต้องมีทั้งแผนที่และไฟฉาย เดินคู่กันไป วิริยะคู่กับสมาธิ ถ้าเพียรมากไป ใจมันฟุ้ง ใจมันคึก ถ้านิ่งมากไป ใจมันเฉื่อย เริ่มหย่อนยาน สองอย่างต้องพอดีกันเหมือนขาซ้ายขวาของคนเรา เดินต้องก้าวพอดีทั้งสองข้าง สติเป็นตัวกลาง สติคือผู้กำกับทั้งบท ช่วยสร้างสมดุลศรัทธาปัญญา วิริยะ สมาธิให้พอดี พระท่านชอบพูดว่า สติคือผู้ใหญ่บ้าน อินทรีย์ตัวอื่นเป็นลูกบ้าน ถ้าผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ ลูกบ้านก็ทะเลาะกันเอง เมื่ออินทรีย์เจริญเต็มที่ก็จะกลายเป็นพละ พละคือพลังแรงขับเคลื่อนที่ไม่หวั่นไหว อินทรีย์ยังอ่อน โดนกระทบก็โยก พละคือพลังมั่นคง โดนลมก็ไม่ล้ม ศรัทธาพละ มั่นใจในธรรม ไม่หวั่นไหวไปตามคนอื่น ไปตามกิเลสแบบเดิมนั้น วิริยะพละทำต่อเนื่องที่จะดับกิเลสของตนแบบนั้น ไม่ท้อกลางทาง สติพละ รู้ตัวว่าต้องฝ่าพันกิเลสที่เคยผิดพลาดแบบนั้น แม้นยามลำบาก สมาธิพละ จิตมั่นคงที่จะดับกิเลสที่ตนหลงไปทำผิดแบบนั้น ปัญญาพละ เข้าใจสัจธรรมแล้ว เข้าใจกิเลสตัวนั้นแล้ว จะไม่กลับไปกำเริบทำซ้ำอีก เหมือนนักมวยจากสมัครเล่นกลายเป็นมืออาชีพ เขาต่อยโดนบ้างก็ไม่ล้มง่ายเพราะมีกำลังมากจริงๆ ทำไมอินทรีย์พละสำคัญต่อการปฏิบัติธรรม เพราะอินทรีย์พละเป็นแกนกลางของมรรค เป็นหัวใจของการเดินทางสู่ความพ้นทุกข์ พระท่านพูดไว้ว่า คนไม่มีอินทรีย์พละ ปฏิบัติเหมือนคนเดินกลางป่าไม่มีไฟ สุดท้ายก็หลงทิศ หลงตน เห็นกิเลสเป็นธรรม เห็นธรรมเป็นกิเลส ผู้มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา จิตเขาจะเดินตรง แม้ล้มก็ลุก แม้เผลอก็รู้ แม้ฟุ้งก็เห็น แม้ทุกข์ก็ไม่จม ท้ายที่สุดแล้วอินทรีย์พละทั้งสิบนี้จะเป็นกำลังให้ปัญญาแทงทะลุสัจธรรม จึงดับกิเลสได้ สรุป อินทรีย์พละคือพลัง คือกำลังใจ อินทรีย์ห้าทำให้เริ่มต้นได้ พละห้าทำให้ไม่ล้มหมดแรงกลางทาง ทั้งสิบนี้รวมกันคือ พลังภายในของผู้ปฏิบัติ เหมือนการเจริญเติบโตของต้นไม้ อินทรีย์คือเมล็ดพันธุ์ พละคือพลังภายในที่ขับเคลื่อนให้ต้นไม้เจริญเติบโตสมบูรณ์
ถ้าถอยออกมาดูหลักธรรม อินทรีย์ห้าพละห้านี้ ก็จะเห็นว่าอธิบายถึงเรื่อง ปัญญา สมาธิ และศรัทธา ถ้าเราเพิ่มคำว่า ศีลเข้าไป ก็จะกลายเป็นหลักธรรม ศีล ปัญญา สมาธิ และศรัทธา หรือย่อให้สั้นลงเป็นอริยมรรคแปดและศรัทธานั่นเอง ซึ่งในคลิปอินทรีย์ห้าพละห้านี้ พยายามอธิบายวิธีการใช้อริยมรรคอย่างไร จิตมีจุดเริ่มต้นในหลักธรรมอย่างไร และสร้างพลังภายในเพื่อดับกิเลสได้โดยง่ายอย่างไรนั่นเอง